สวัสดีครับ คลิปนี้ไม่ได้มารีวิวกาแฟนะครับ เห็นกาแฟตั้งอยู่เยอะๆตรงหน้านี้นะครับ เป็นกาแฟที่ผมเตรียมไว้สำหรับสอนคอร์สดริปในสัปดาห์หน้านี้นะครับ แต่ว่าเรื่องที่จะมาชวนเพื่อนๆคุยในวันนี้นะครับ เราจะมาคุยถึงเรื่องการเลือกซื้อเมล็ดกาแฟแบบอย่าเห็นแก่ของถูกครับ เป็นยังไงไปชมกันเลยครับ อร่อยกับบอยสวัสดีครับ กาแฟที่อยู่ตรงหน้าผมทั้งหมดนี้นะครับ เป็นกาแฟที่ผมตั้งใจสั่งมาเพื่อใช้ดื่มเองที่บ้านแล้วก็ใช้สำหรับสอนด้วยนะครับ ซึ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นกาแฟที่ผมตั้งใจเลือกมาแล้วทั้งหมดครับ รวมถึงถุงดำถุงปริศนานี้ด้วยครับทำไมถึงได้มาพูดถึงเรื่องของกาแฟแล้วก็ที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นคลิปว่าอย่าเห็นแก่ของถูก เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับ พอผมเข้าไปเลือกเมล็ดกาแฟตามแหล่งตามที่ต่างๆในช่องทางออนไลน์เนี่ย Facebook เขาก็จะยิงแอดโฆษณามาเพียบเลยครับ รวมถึงเจ้าถุงดำนี้ด้วยนะครับ ซึ่งขอบอกก่อนเลยนะครับว่าการสั่งถุงนี้มาไม่ได้เพื่อมาโจมตีหรือว่า discredit แต่ประการใดนะครับ แต่จะมาเปรียบเทียบให้เห็นแล้วก็เป็นความรู้สำหรับมือใหม่หลายๆคนครับ ที่ยังไม่เข้าใจเรื่องคุณภาพแล้วก็ราคาของกาแฟครับ แล้วก็มักจะฟันธงกันว่ากาแฟที่แพงบางทีก็ไม่อร่อยไม่เห็นจำเป็นต้องแพงเลย ซื้อถูกๆมาก็ได้เหมือนกับที่ผมเคยทำคอนเทนต์ไปใน TikTok นะครับว่าลูกศิษย์ผมคนนึงเหมือนกันครับ บอกว่ากาแฟที่ใช้อยู่โลละ 500-600 รู้สึกแพงจังเลย แต่ไปเห็นโฆษณาใน Facebook ครับ เขาโฆษณาโลนึงแค่ไม่กี่ร้อยบาท ขออนุญาตไม่บอกราคาแล้วกันนะ แต่ว่าถูกจนทำให้เขาอยากสั่งมาใช้อยากสั่งมาลองนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไอ้กาแฟที่ถูกๆแบบเนี้ยคุณภาพเนี้ยมันคืออะไรมันไม่ดีแบบไหนเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังต่อครับ โดยปกติแล้วนะครับสำหรับใครที่เปิดร้านการเลือกซื้อเมล็ดกาแฟให้เราเลือกตามราคาที่เราตั้งขายด้วยนะครับ ให้เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าของเราด้วยส่วนหนึ่งนะ เรื่องของระดับการคั่วเรื่องของรสชาติเรื่องของสายพันธุ์อะไรต่างๆ ที่ผมเคยพูดไปแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ปัจจัยในเรื่องของราคาก็ต้องสัมพันธ์กับราคาขายของเราเช่นเดียวกันครับ อย่างเช่น ถ้าเราขายกาแฟแก้วละประมาณ 50-60 บาท เราก็เลือกกาแฟเฉลี่ยกิโลละประมาณ 500-600 บาทประมาณนี้นะครับ เป็นตัวอย่างคร่าวๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับวิธีคิดขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆด้วยทั้งต้นทุนของเราด้วยนะครับ บางที่ต้นทุนไม่เยอะก็สามารถขยับราคาเมล็ดกาแฟที่นำมาใช้ในร้านได้สูงขึ้นก็เป็นได้เช่นเดียวกันครับ ซึ่งโดยเฉลี่ยทั่วไปนะในปัจจุบันนะครับ ราคาของเมล็ดกาแฟที่คั่วแล้วในคุณภาพที่พอใช้ได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ 450 ถึงประมาณ 600 บาทนะครับ อันนี้คือในระดับที่คัดแล้วนะครับ คัดแบบประมาณนึงอาจจะไม่ได้ 100% นะครับ มีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่อะไรแล้วแต่คุณภาพแล้วแต่แหล่งที่มาอีกทีนะครับ ก็ไม่ได้ฟันธงนะ ถือว่าเป็นข้อมูลคร่าวๆแล้วกันนะครับ ว่าประมาณนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ในการที่จะนำมาทำกาแฟเพื่อการค้านะครับ แต่ทีนี้มันก็จะมีตลาดอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ขายราคาต่ำลงมาอีก แล้วก็ไปลดคุณภาพของวัตถุดิบโดยการหาเมล็ดกาแฟในเกรดถูกๆในราคาที่ถูกลงกว่าที่ผมกล่าวมาเมื่อสักครู่นะครับ ต่ำกว่า 400 บาท ต่ำกว่า 300 บาทไปจนถึงขนาดนั้นเลยนะครับ ซึ่งกาแฟเกรดระดับนั้นนะครับ ก็คือถุงที่อยู่ตรงหน้าผมนี้ที่ผมกำลังจะนำมายกตัวอย่างครับ เมล็ดกาแฟที่ราคาต่ำมากๆ อย่างเช่นกิโลละ 200 กว่าบาท 300 กว่าบาท ก็จะเป็นเมล็ดกาแฟที่เขาไม่ได้คัดนะครับ หรือว่าคัดทิ้งนั่นเองครับ ถ้าภาษาในวงการกาแฟเขาก็อาจจะเรียกว่าเกรดรวมนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมล็ดที่เรียกว่า defect ครับ defect ก็คือเมล็ดกาแฟที่มีความไม่สมบูรณ์ต่างๆ นานานะครับ ทั้งเมล็ดแตกเมล็ดหักเมล็ดหูช้าง มีมอด มีรา มีแมลงเจาะ มีสารพัดเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถแยกย่อยประเภทของ defect ได้อีกเยอะเลยครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันว่า defect ที่อยู่ในกาแฟถุงนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรานำมาชงขายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่เรียกว่า defect นะครับ ว่าหน้าตามันเป็นยังไงแล้วมันจะส่งผลลัพธ์กับกาแฟของเรายังไงบ้าง เอาละครับ ทีนี้มาดูกันเลยนะสำหรับ เมล็ดกาแฟถุงนี้นะครับ ขออนุญาตไม่บอกว่าเป็น ยี่ห้ออะไรนะครับ ผมเทออกมาแบบนี้นะ นี่นะ แล้วเดี๋ยวผมจะค่อยๆคัดออกมาให้เพื่อนๆดูทีละนิดนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งจะบอกว่าตรงนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะซื้อเนี่ยทางร้านเขาได้แจ้งแล้วนะ ตัวนี้เป็นราคาถูกที่สุดที่เขาใช้สำหรับการโฆษณานะครับ เพื่อดึงดูดคนให้เข้าไปสนใจให้เข้าไปพูดคุยนะ จริงๆเขามีเมล็ดที่คุณภาพคัดแล้วก็มีนะครับ ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวหาว่าเขาหลอกลวงนะครับ แต่เราต้องทราบก่อน เพราะว่ามือใหม่หลายคนไม่รู้นะครับ เลือกแบบถูกๆไว้ก่อนแล้วโฆษณาเขาก็จะโฆษณาว่าเป็นแหล่งเป็นเมล็ดกาแฟจากแหล่งที่ดีนะ แหล่งนั้นแหล่งนี้อะไรเงี้ย เป็นแหล่งที่น่าเชื่อถือได้ เป็นแหล่งที่ดี แต่ว่าเป็นเมล็ดกาแฟที่เขา คัดทิ้งนะครับ ซึ่งเมล็ดดีๆเนี่ยเมล็ดที่คุณภาพดีเมล็ดเต็มเมล็ดสวยเนี่ยเขาก็เอาไปแยกไปเป็นอีกเกรดหนึ่งนะ เอาไปขายในราคา ที่6โลละ 600-700 โลละ 800 โลละ 1,000 ก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้เรากลับมาพูดถึงเรื่อง defect ที่เรากำลังเห็นกันอยู่นี้นะครับ นี่นะผมก็คัดพูดไปด้วยคัดไปด้วยเรื่อยๆนะครับ คือเยอะมากอ่ะเพื่อนๆ คือถ้าเราไม่รู้จริงๆนะ เราก็จะสั่งมาแล้วก็นี่แหละครับ สิ่งที่เจอแล้วเผลอๆที่น่ากลัวที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ บางทีถ้าเมล็ดที่เขาไม่ได้คัดดีๆอ่ะไม่ได้มานั่งคัดแบบนี้นะ น่ากลัวที่สุดคือเกิดมันมีพวกกรวด สีเดียวกันเนี่ยอย่างผมสั่งเมล็ดตัวนี้ผมสั่งเป็นคั่วกลางมานะครับ สั่งเป็นคั่วกลางมาแล้วสีมันก็จะเหมือนกรวดเหมือนหิน ที่ตกอยู่ตามพื้นเลยแล้ว ถ้ามันมีเกิดมีการปะปนมานะครับ แล้วเรามองไม่เห็น นะใส่เข้าไปในเครื่องกาแฟนะครับ เครื่องบดเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ น่ากลัวมากเลยทีเดียว ซึ่งเมล็ดถุงนี้นะครับที่ผมตั้งใจซื้อมานะครับ ผมไม่เอามาชงไม่กล้าเอามาชงเลยนะ เพราะว่ากลัวเครื่องบดพัง นะครับ แต่ว่าเอามาทำคอนเทนต์แล้วก็เอามาสอนให้กับนักเรียนที่มาเรียนในคลาสนะครับ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเมล็ดกาแฟที่เราเลือกมาแบบนี้เลือกมาแบบถูกๆเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วบอกเลยนะครับว่าอันนี้หลายๆคนไปหลงเชื่อคนที่เขาทำคอนเทนต์ขายอุปกรณ์ขายเมล็ดกาแฟแล้วก็ ในราคาที่ เอาจริงนะแพงกว่าที่ผมซื้อมาอีกอะมีคนเจอมาแล้วหลายรายนะครับ แล้วในวงการกาแฟที่ผมคุยกับเพื่อนๆครับ ที่เป็นคนสอนที่อยู่ในกลุ่มที่เป็นเพื่อนๆกันในวงการน่ะลูกศิษย์หลายคนของเขานะครับ หรือว่าเพื่อนๆของเขาก็ไปหลงเชื่อไปซื้อมานะครับ ไปซื้อไอ้แบบอย่างนั้นมาไปซื้อที่เขาทำคอนเทนต์อ่ะพูดตรงๆ ไปได้ของที่ไม่มีคุณภาพอ่ะอันนั้นนะครับ ผมฟันธงเลยว่าคือเขาหลอกขายอ่ะ คือแย่มากเลยนะครับ คือหลอกขายให้กับมือใหม่ที่ไม่รู้นะ แล้วก็ทำให้ คนเอาไปชงอ่ะทำไมกาแฟถึงไม่หอมไม่อร่อยทำไมรสชาติไม่ดี ผิดเพี้ยน อันนี้คือผลลัพธ์ของสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น defect ที่มันอยู่ในจานนี้ในกาแฟที่ผมยกตัวอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นเมล็ดที่มันแตกๆหักๆแบบนี้ครับ เม็ดที่เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นหูช้างอ่ะ มันกลวงข้างในมันลักษณะคล้ายๆหูของช้างนะครับ มันไม่มีไส้ในแล้วอ่ะเพื่อนๆ เนี่ย มันไม่มีไส้ในนะครับ ฉะนั้นรสชาติที่เราจะได้รับจากไอ้เม็ดพวกนี้ก็คือเหมือนเราเอาเปลือกไม้เอาเศษ ของพืชอะไรต่างๆ เอามาคั่วหรือว่าเอาถั่วแห้งๆมาคั่วนะครับ เป็นถั่วที่มีแต่เปลือกข้างนอกอ่ะ แล้วมันยิ่งถ้าเราคั่วในระดับเข้มนะครับ คั่วเข้มๆไม่ไหม้อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็ได้เหมือน เราเอาเหมือนเรากินถ่านไม้พูดตรงๆนะครับ ประมาณนั้นเลยเนี่ยดูสิ นี่ผมพูดไปแบบเป็นหลายนาทีมากแล้วนะ ก็ยังคัดไม่จบนะ ถามว่าถ้าเราซื้อเมล็ดกาแฟในราคาที่แพงกว่านี้จะมี defect ไหม ก็ตอบเลยนะครับว่ามีได้เช่นกันแต่จะไม่มีเยอะขนาดนี้ครับ สมมุติว่าใน 1 ถุงขนาดสัก 100 กรัมนะครับ ถุงเล็กๆ แบบนี้สมมติตัวอย่างที่ผมซื้อมาถุงนี้นะ ใน 100 กรัมเนี่ยเขาก็จะมีเมล็ด defect ติดมาประมาณไม่เกิน เอาจริงไม่เกิน 5% 5% นี่ถือว่าเยอะละนะครับ 5 กรัมเนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะใน 100 กรัม นี่นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของรสชาติที่มันไม่คงที่มันควบคุมอะไรไม่ได้เลยนะครับ ที่หลายคนพอซื้อกาแฟเกรดนี้มาแล้วก็บ่นว่ามันไม่หอมมันไม่อร่อยเลยนะ ขนาดผมเปิดถุงดมนะตอนผมซื้อมาแล้วก็ลองเปิดถุงดมคือบอกเลยอ่ะไม่กล้ากินจริงๆ นี่ขนาดคั่วกลางนะ ถ้าคั่วเข้มเนี่ยก็จะยิ่งกว่านี้นะครับ ก็จะได้แต่กลิ่นของน้ำมันกลิ่นไม่ไหม้นะครับ ซึ่งรสชาติไม่ต้องพูดถึงเลยนะ บางคนที่ไปหลงเชื่อไปซื้อมานะครับ แล้วเอาไปขายจริงขายไม่ดีนะ ก็ไปต่อไม่ได้นะครับ ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หลายคนชงกาแฟไม่อร่อยสักทีนะ แม้จะรู้วิธีการสกัด แม้จะรู้ หลักการทั่วไปอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเจอเมล็ดกาแฟคุณภาพแบบนี้เนี่ยก็ชงให้อร่อยได้ยากครับ เราดูตัวอย่างที่มันไม่ค่อยโอเคไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูถุงนี้กันนะ ถุงนี้เป็นถุงที่เป็นกาแฟที่ผมสั่งมาใช้อยู่เป็นประจำนะครับ เอามาไว้ใช้สอนนักเรียนแล้วก็ ใช้ชงดื่มเองที่บ้านนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับว่าลักษณะของเมล็ดกาแฟจะค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับ พอเมล็ดเท่าๆกันสม่ำเสมอ เวลาไปคั่วเขาก็จะสุกอย่างทั่วถึงนะครับ รสชาติของเมล็ดกาแฟทั้งถุงก็จะเท่ากัน เวลานำมาชงก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการผิดเพี้ยนในเรื่องของรสชาตินะครับ รวมถึงที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่ด้วยว่าเรื่องของ defect นะครับ หรือว่าเมล็ดกาแฟที่มันเสียหายที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็จะมีน้อยมากนะครับ อย่างนี้ที่ผมกำลังพูดอยู่แล้วก็มองด้วยตาเปล่าแบบนี้นะครับ ค่อยๆคัด ค่อยๆแยกออกมาคือ แทบไม่เจอเลยครับ เจอก็เจอน้อยมากนะ เนี่ย มีน้อยจริงๆนะครับ ถ้าเทียบกับสัดส่วนของเมล็ดกาแฟที่ผมเทออกมา เปรียบเทียบกับตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับ คือคนละเรื่องเลย อันนี้เม็ดแตกเม็ดหูช้างอะไรคือแทบไม่ค่อยมีเลย อย่างตัวนี้ผมซื้อมาในราคา 500 บาทนะครับ กิโลละ 500 บาท คือ ค่อนข้างโอเคนะครับค่อนข้างโอเคหรือเมื่อช่วงกลางเดือนก่อนที่ผมไปงาน Thailand Coffee Fest ที่ผมซื้อมาเป็นตัวอย่างนะที่ผมซื้อมาลองใช้นะครับของปลายกาแฟนะครับโลละ450นะครับก็คือคุณภาพดีค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะใช้ได้นะครับก็ค่อนข้างแตกต่างนะครับกับถุงแบบนี้นะครับที่โลหนึ่งประมาณ 300-350 บาทนะนี่แหละครับก็เป็นเรื่องที่อยากจะมาชวนเพื่อนๆคุยในวันนี้นะครับแล้วก็เป็นพื้นฐานความรู้ให้กับมือใหม่ที่กำลังจะเปิดร้านแล้วเลือกเมล็ดกาแฟนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าอย่าเห็นแก่ของถูกนะอย่าเห็นแก่โฆษณาชวนเชื่อครับเวลาเขายิงแอดมาให้เราลองอ่านข้อความอ่านรายละเอียดดีๆก่อนนะครับเช่นที่ผมยกตัวอย่างของที่นี่นะที่บอกครับไม่ใช่ไม่ดีนะครับแต่เขาเอาตัวที่ราคาถูกสุดมาเป็นตัวล่อนะครับแต่ตอนที่เราทัก inbox เข้าไปคุยกับเขาเนี่ยเขาแจ้งแล้วนะว่าเมล็ดกาแฟจะเป็นแบบไหนเกรดไหนนะครับซึ่งเรามีความเข้าใจเราก็จะรู้นะครับแล้วความตั้งใจของผมในวันนี้ก็คือสั่งมาทดลองสั่งมาให้เพื่อนๆดูว่ามันไม่ดียังไงแต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่รู้ เขาส่งข้อความมาให้อ่านบางทีเราอ่านแล้วก็ไม่เข้าใจนะครับเราก็สั่งเพราะว่าเราโฟกัสแค่เรื่องของราคาเท่านั้นเองครับ ซึ่งคอนเทนต์นี้นะครับผมตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนๆมือใหม่นะได้เข้าใจว่าเมล็ดกาแฟที่ราคาถูกกับแพงเนี่ยมันต่างกันตรงไหนแล้วก็มันมีจุดสังเกตมีอะไรที่เราควรจะต้องดูบ้างนะครับสำหรับคนที่เขาทำคอนเทนต์ขายของแล้วก็นำของคุณภาพไม่ดีออกมาขายให้เนี่ยเพื่อนๆก็ดูกันดีๆแล้วกันนะครับผมคงไม่สามารถไปจัดการอะไรได้นะครับได้แต่ทำคอนเทนต์เพื่อออกมาเตือนแล้วก็ให้ความรู้เท่านั้นเองครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้อร่อยกับบอยต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ